บอร์ด Z สี่พันแปด ครับ ตัวนี้อาการไฟ ดี ซี รั่วนะครับ ป้องกันลำโพงไม่ทำงานนะครับ ก็เช็คเบื้องต้นก็คือ Channel ขวามีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นคลาส เอ บี บิตนะครับ บอร์ด G-Tech Z สี่พันแปด นะครับ แท่นนี้ก็อายุอายุไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วนะครับ น่าจะก่อนโควิดนะครับ ตั้งแต่ก่อนโควิด ก็เบื้องต้นที่เจอก็คือมี superdrive ตัวนี้จะเป็น superdrive superdrive ของเฟสบวกนะครับ ส่วนเฟสลบก็อยู่อยู่ฝั่งนี้ ที่ดูก็คือ superdrive ของเฟสบวกช็อตแน่นอนนะครับ แล้วก็มี อาร์ ร้อยโอห์มขาด ก็เบื้องต้นก็คือซีกนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรื้อเช็คก่อนนะครับ ที่แน่ๆมี ที อาร์ output ช็อตด้วยแน่นอนนะครับ ที อาร์ ไดกับ ที อาร์ output นะครับ น่าจะมีช็อตนะครับ แต่ว่ากี่คู่นี่ไม่แน่ใจนะครับ ต้องมาดูมาลุ้นกันอีกที อ่า ให้ดูก็อันนี้ด้านล่างขาขาดเลยนะครับ ขั้นต่ำก็ผมว่าสี่คู่นะครับ ขั้นต่ำนี่สี่คู่ไปอยู่แล้วนะครับ ก็เบื้องต้นก็ดูท่าทางน่าจะประมาณว่าอากาศร้อนด้วยนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนเล่นลากยาวๆก็น่าห่วงนะครับ ก็อันนี้ก็ขนาดพัดลม high speed นะครับ น่าจะระบายอากาศไม่ทัน เพราะว่ามันมาเสียอยู่ฝั่งฝั่งที่อากาศมันออกนะครับ มันอยู่จ่อฝั่งที่อากาศจะออกพอดี ฝั่งหน้าเป่ามา ฝั่งหน้าไม่เป็นไรนะครับ แต่มามาเจอฝั่งหลัง ฝั่งหลังก็คือเหมือนกับว่าลมที่ระบายมันออกไม่ทัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นมีปัญหาได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับแท่นี้รองรับโหลดแค่สี่โอห์มนะครับ ห้ามขับโหลดต่ำกว่านี้นะครับ เพราะมันจะร้อนเกิน เพราะสเปคที่ทำมาก็คือทำมาใส่สี่โอห์มเน้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอากาศร้อนๆก็ถ้ามีตัวช่วยอย่างเช่นใช้พัดลมเป่าด้านหน้าช่วยก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวก็ไม่น่าห่วงครับ รันได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนก็ใส่ใจมาหน่อยนะครับ อย่าปล่อยมันไว้ตากแดดนะครับ ซึ่งตากแดดนี่ก็คืออันตรายมากนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะสะสมนะครับ ทั้งความร้อนในแท่นทั้งนอกแท่นด้วยนะครับ ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าใช้งานกลางแจ้ง ถ้าเจออากาศร้อนถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือต้องใช้พัดลมเป่าด้านหน้าช่วยนะครับ พัดลมเป่าอัดไปเลยนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็เล่นก็เบาๆมือนิดนึงครับนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนเปิดด้วยนะครับ ถึงเครื่องจะดีแค่ไหนราคาแพงแค่ไหน แต่ถ้าคนใช้ใช้ไม่เป็นก็พังเหมือนเดิมนะครับ แต่แท่นนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากความร้อนสะสมภายในแท่นนะครับทำให้มันพังนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ จัดไปครับ